พี่นำ
เออ
พี่นำว่ะ <laughs> พี่นัน
ควรจะเข้าไปไหมเนี่ย
Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't
ตรงนี้จบอุ้ย
chapter สองอ่ะ
เหี้ยแล้วไง
จบด่านหนึ่งแล้วเย้
chapter สอง โอ้
ไปอันที่สอง
จบด่านหนึ่ง
เหี้ยแล้วไงพี่
ที่สองเราไหวไหม
พี่จะเล่นต่อหรือพี่จะอยู่แค่นี้
เอ้าอีกคนนี้เอ้ามาจากไหนเนี่ย
ตอนนี้มันจะห้าทุ่มแล้วถ้าด่านที่ด่านที่สองเป็น เออด่านที่สองก็ได้ไหมด่านที่สอง
แล้ว คนนี้มาก่อนเหรอคนนี้มาจากไหนอ่ะ
โอเค น้องพีมาละอ่าเดี๋ยวอ่านก่อน the go and the อะไรอะ
อ๋อเขามาตอนแรก
the girl แล้วก็ผู้หญิงแล้วก็อะไรอะ wish ซามะ
ต้องจัด Nightmare แล้วป่ะพี่ไม่ได้เลย
เออ เออใครมีที่แปลภาษาปะ <laughs> แปลเลยดิ
พี่นัน
someone who
ของวิเศษหมุนแปลภาษาเข้าไป
โดเรมอนแปลภาษา
ตอน
เอ้า
อุ้ย
นี้ยัง
โอเคไปตัวลุยเลยแล้วกัน
ยังค้างอยู่
เฮ้ย
ทำไม
เฮ้ยไม่มีใครรอน้องเลยเหรอน้องค้างอยู่นะตอนเนี้ย
มีเสื้อด้วยมีเสื้อด้วยมีเสื้อด้วยมันแจกเสื้อเหรอเดี๋ยวนะเอาเสื้อก่อน พี่ใส่เสื้อยังอ่ะ
ทำไมผมไม่หัดใช้ Google บ้างนะ
อ๋อมันไม่ได้แจก
พี่
มันเสียห้า
ฮัลโหลบัส
ห้า Robux อันนี้มันขาย
จบแล้ว
อย่าบอกนะให้ให้เราหามาเอาเอามาใส่นี่
เสื้อว่ะ เดี๋ยวพี่พยายามอ่านแป๊บนึงมันให้หาอะไรปะ
พี่มันให้เราหาเชือกมาใส่นี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราต้องซื้อเสื้อมันมันถึงจะผ่าน
จริงเหรอ
เหรอ
เอาเปิดไม่ได้ด้วย
<laughs> เหรอ
เอ้าชิบหายแล้ว
สงสัยต้องซื้อเสื้อมันมันถึงจะผ่านแล้วล่ะ
นี่ไงกุญแจ โอเคพี่เจอกุญแจแล้ว <laughs> มันคงไม่ต้องซื้อเสื้อหรอกมั้งเกิดไปโอเค
อุ้ย
ทุกคนเราได้กุญแจแล้วอ่ะก็เป็นด่านที่สองแล้วเนาะเป็นตอนที่สองนะครับ
ฮัลโหลบักกูไม่มีตังค์กูซื้อ กูไม่ไปต่อ
เฮ้ยมีพินด้วยอ่ะมีอุ้ยเลือดแตกเอ้ย
โอ้โห
หลายปีรู้สึกเศร้ากับสิ่งนี้เนี่ย
ไม่ใช่เลือดสาดเลยเหรอ เลือดสาดหรือเป็นลายไม่รู้นะครับเราจะไปข้างบนก่อนก็ได้เอ้ยข้างบนเป็นประตู
เอาพี่ประตูเปิดได้ด้วย
เปิดได้ด้วยเหรอมีอะไรข้างในปะ เออมีแต่ดาบอะ
ไม่ใช่เราโดน
อะไรต้น
มีแต่
ขังอีกรอบ
ต้นไม้
ดาบ
นึงนะ
สีแดงต้นไม้สีแดง
ไม่มีอะไรในห้องนี้ไม่มีอะไร
ไปข้างล่างไหม
นี้เปิดไม่ได้เหรอ
ไปข้างล่างไหมพี่นัน
อุ้ยเปิดได้พี่
เอาเปิดได้เปิดได้เฮ้ยเปิดได้ทุกห้องเลยลองลองดูทุกห้องเลย ไอ้พี่เจออะไรไม่รู้ว่าผีเสื้อดำไม่พี่เจอผีเสื้อ
ชักโครก
อุ้ย นี่มีเป็นห้องพาเป็นอะไรอย่างงี้ด้วยเป็น โอ้ข้างน้ำนี่
ไอผีเสื้อดำ
นี่นี่ผีเสื้อดำอยู่พี่พี่เนี่ย
พี่นำพี่นำว่ะ
เออ
<laughs> พี่นัน
ควรจะเข้าไปไหมเนี่ย
หากุญแจ
นี่กุญแจผีเสื้อดำผีเสื้อดำปะ เฮ้ยไม่ใช่ต้องหากุญแจดิอันนี้มันผีเสื้อดำมันคงต้องเป็น
เออในซักโครกหรือเปล่ามีไหมไม่มีว่ะ
พี่ว่าไม่น่าเข้านะดูจากเสียงแล้วอะ
จะห้าทุ่มแล้วนะพี่
ดูจากเสียงพี่ว่าไม่น่าเข้าอ่ะหรือเราไปหากุญแจข้างล่างก่อนปะ
ว้าว Nightmare ไปพี่
ในนี้หรือเปล่า
ตายแล้ว
ไม่มีว่ะ
ตายแล้วไปเร็ว
ไม่กล้าไม่กล้าลงอุ้ย
พี่ลงแล้วพี่ลงละมามามาเราต้องเฮ้ยตรงนี้อะไรอะ มียันเต็มไปหมดเลยพี่ว่าอันตรายว่ะ
อุ้ย
เราอย่าไปเลยปะ
พี่นันอยู่ไหนอ่ะ
พี่อยู่ข้างล่างแล้วชั้นล่างเราต้องหา
ทำไมพี่ทำไม
อุ้ย
พีทเคยเข้าข้าง
ต้องหากุญแจต้องหากุญแจเนี่ย
พี่อะไรวะ
เบดแอนนะอะไรอะคอเลโซ
กุญแจ พี่นันกุญแจ
เจอกุญ เจอยังเจอยัง
เชี่ย
โอ้ อุ้ยคิว
อ้าวอ้าว
อะไร
พี่ไม่เห็นรถจริงๆนะมันยืนอยู่ตรงนี้เลยนะ
จริงเหรอ
เออ
จริง
พี่
พี่ไปเก็บกุญแจ
มันยืนอยู่ตรงนั้น
เออพี่ไม่เห็นนี่
มันยืนแบบเอวผิวมากเลยอ่ะ
เอลพิวด้วยเหรอ
พี่มันร้องด้วย
ใช่
ไม่พี่ไปหากุญพี่ไปหยิบ
พี่ไม่พี่พี่ไม่เห็นของเด็ดตลอดเลยโหอะไรวะ
จังหวะแม่งแบบโคตรเจ๋งอะพี่แบบหลบทันนะครับ
ก็พี่หลายรอบแล้วนะพี่จังหวะพี่หลายรอบแล้วที่พี่ไม่เห็น
เฮ้ยอะไรอะอันนี้อะไรอะไม่ใช่ใช่ปะเอาไม่ใช่น้องพีทมานี่ไปไปไปพี่ได้กุญแจแล้ว
พี่นัน
นึกว่า
หลายพี่นันจังหวะหลายรอบแล้วนะที่พี่
ผี
ใช่จังหวะที่พี่พี่หันมันเหมือนกับผีมันหลบพี่ปะวะแบบว่าพี่หันไปทางไหนแม่งแบบ
ที่พี่ไม่เห็น พี่แต่ ผมเห็นนะพี่แต่พี่แต่พี่ไม่เห็นแต่พวกผมเห็น
โอเคโอเคดีนะพี่ได้ยินแค่เสียงเอ้า
เอ้า
ห้องนอนเป็นห้องนอน
เฮ้ยต้อง
บรรยากาศข้างนอกนะทุกคนตอนนี้ก็
พี่หล่นมาไหนไม่รู้อยู่มุดถ้ำ
เหมือนจะหนาวเหน็บมากครับข้างนอก หิมะขึ้นมาเลยนะครับหิมะตก
ไปไปไป
โอเคโอเคไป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 
เอ้า พี่อีกคนหาย
ถือตะเกียงด้วยพี่นะมันไม่เหม็น
ถือตะเกียงถือ อ่ะเดี๋ยวนะ เรามาทางนี้ถูกใช่ไหมเหมือนห้องที่เราเคยเปิดแล้วเลย
ที่ร้านห้องนี้ สดชื่น
เดี๋ยวนะห้องนี้มัน
เสียงนกร้อง
เราเคยเปิดหรือว่าอะไรอะ
เอ้าเหมือน
เคยเปิด
เรามาข้างหลังเรามาข้างหลังกลับมานี่
ไฟจะดับนะพี่
เหมือนไฟจะดับไฟน่าจะดับ
เราเดินมาผิดทางนะครับเราต้องเดินมาทางนี้เพราะว่าทางนี้มีหิมะนะครับ
พี่นันรอด้วยกูกูเสียวหลังกูเสียวหลังพี่นัน พี่นันถืออะไร
เนี่ยดูดิ
เฮ้ยพี่
อ่ะ
เตียง
ถือดาบ
พี่พีทถืออะไรพี่พีทพี่พีทเอาดาบมาจากไหนพี่พีท
พี่ว่าเตียงนี้ มีดาบด้วยเหรอ โอ้
หนาว
มีดาบด้วย ถือดาบมาจากไหนไม่รู้นะครับน่าจะได้ดาบมาได้คาตานะมาเลยมั้ย อุ้ย อะไรอ่ะอีคิวข้างหน้า
เก็บได้ด้วยนะ
เออดอกไม้เหรอเก็บไว้ก่อน
โรส
ใช่ใช่
ดอกไม้
ดอกไม้ ดอกกุหลาบ
พี่เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นเหรอ
โรส
ไม่มีอะไร
ไม่เห็นนะทำไมน้องเห็น
ผีวิ่งใส่นะเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เหี้ยมือ
อะ
มือ
น้องเริ่มเห็นอะไรแปลกๆแล้วครับแต่เราไม่เห็นนะครับ
ไหนทำไมเราไม่เห็นอ่ะ
เอ้า
เออใช่
เมื่อกี้ผีมันวิ่งใส่พี่
มันอาจจะเลือกคนก็ได้มั้ง
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
แต่พวกพี่มัวเก็บ
เราเอารถไปคุยกับใครอ่ะ
พวกพี่มัวเก็บดอกไม้ไงเมื่อกี้อ่ะมันพี่พวกพี่เลยไม่เห็นแต่ผมเห็นคนเดียว
ต้องเอารถ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เหรอ เราไม่เห็นน่ะ
เออ
ถ้าพวกพี่ไม่เก็บดอกไม้พวกพี่น่าจะเห็นนะ
ใช่อาจจะเออแต่เราเอาดอกไม้ไปให้ใครอ่ะไปไหว้ศาลไหว้เจ้าตรงนี้เหรอ ไม่ใช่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 
ใส่เชือกนี้หรือเปล่า
ออกไปตรงนี้ ออกไปตรงนี้เปล่าพี่
ออกออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้
Nun ออกไม่ได้
อ๋อพี่รู้แล้วมันจะมีที่บูชายันอยู่ตรงนั้น อาจจะลงไปตรงนั้นก็ได้ นี่ไอ้ดาบตรงนี้เอ้าชักโครก
นี่หรือเปล่า
มีบรรยากาศมีเสียงนกร้องด้วยนะครับตรงนี้
ดาบไหนว่าดาบ
ดาบน้องพีเราดาบมาจากไหนมันนี่ตรงนี้ดาบ
ไหน
ดาบอยู่ตรงพี่นี่
ไหนไหนฉันอยู่ไหนห้องเดิมใช่ไหม
ใช่ดาบดูพี่ถือดาบแล้ว โอ
ห้องไหน้วะ
อันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่
พี่ Nun อยู่ไหนอะพี่ Nun อยู่ที่ไหน
ห้องแรกห้องซ้ายมือข้างล่างเป็นแบบมีฝนตกด้วยนะตอนนี้นะครับหิมะตกด้วยนะ
ไหนวะพี่ Nun อยู่ไหนวะ
ข้างในนั่นแหละข้างในนั่นแหละคิวมีดาบ
เอาอีกคนเสียอีกคนเสีย
ดาบอยู่ไหน ไหนว่าดาบพี่
อ่านี่ดาบอีคิวนี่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 
Nun
พี่อ่านใน stream ก็ได้นะพี่มีคนบอกว่าเห็นตัวอะไรวิ่งมา
จริงเหรอเห็นด้วยเหรอ
เนี่ยก็ พี่อ่านคนใน stream ดิ
ไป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 เราลงไปข้างล่าง เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
นี่ไง เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง
มีเสียง
เห็นตัวอะไรวิ่งมา
พี่อาจจะไม่ได้โฟกัสก็ได้มันไม่เห็นนะ
พี่ Nun อยู่ไหน
กุญแจนี้เราเอากันมาแล้วนะกุญแจเนี้ย
พี่ Nun อยู่ไหน
เอาแล้ว
ข้างล่างคิวตามมาตามมา
อ๋อ
ดูดูดูเนี่ยเรา
ห้องนี้หรือเปล่า
กลัว
ต้องมาตรงนี้แน่เลย ชัวร์ ชัวร์ป้าเพราะเราเก็บของครบแล้ว
ยันเยอะชิหายเลย ดอกไม้
มาวางได้ปะ
ได้ไหม
มาวางลองวางนี่ทุกคนลองวาง
ไม่ได้ ใช่ทำไมมันเป็นสีแดงเนี่ย
เอาไปไงอ่ะ
ไม่ได้เหรอ ไม่ได้แล้วต้องไปไง
เราต้องหาที่บูชาหรือเปล่า
พี่น่าจะบูชาเลย <laughs> พี่จะถือดอกไม้ตลอดเวลา
ใช่พี่เอ่อ
เอ๊ะเอ๊ะ
นี่เหรอตรงเหนียวไม้เรามาใส่ตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้หรือเปล่าอุ้ยตรงนี้วางดาบ
ใช่ใช่เออใช่ใช่เออเอามาตรงนี้แหละนะครับ วางดาบแล้วไงต่ออ่ะ
อันนี้ใส่อะไรดอกไม้หรือเปล่า
อันนี้ใส่ดอกไม้เปล่า
โอลิมปิกสาว
อ๋อพี่
อ๋อมันต้องรอละครั้ง
พี่นี่ตรงวางตรงนี้พี่ นี่นี่เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้
มันต้องรอระฆังดังปุ๊บวางไม่ได้แล้ววางไม่ได้แล้ว
เอาดาบมาดาบมาวาง
วางแล้ว
พี่วางไปพี่วางไปแล้วอ่ะเนี่ยคุณจง เดี๋ยวคุณ ต้องรอระฆังดังใช่ปะ
วาง ไม่ได้
พี่เราวางอะไรกันไปบ้างเลย
พี่ต้องเดินเข้าโฮมไฟแล้วก็ตรงกดชิปด้วยนะ
ก็มันบอกว่าดาบอเลสอเบดอ่ะก็ต้องมีดาบ
เออนี่ไงพี่วางพี่วางผีเสื้อดำไปแล้วด้วยนะเนี่ย วางไปสามอันแล้วเนี่ยเนี่ยผีเสื้อดำแล้วก็ มีดแล้วก็ ดอกไม้แสดงว่าเสร็จแล้ว
พี่พี่เข้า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 หลุมเข้าหลุมพี่เข้าหลุม
ใช่ใช่ใช่น่าจะเข้าหลุมได้แล้วนะครับเพราะว่าเราวางครบสามอันแล้ว
ไปหลุมไป
โอเคโอเค
นี่ไง
โอเคหลุมเปิดแล้ว
นี่ไงเปิดแล้ว
ไปเร็วโอเคโอเคพี่ลงมาละ อ๋อมันต้องรอระฆังดังมันถึงจะไหว้แบบไหว้ไหว้อะไรได้อย่างเงี้ยเอาของไปเส้นไหว้ได้นะครับ เอ่อทางซ้ายไม่มีอะไรใช่ปะเราไปขวา
ไม่พี่ทางซ้ายยังไม่ถึง
ซ้ายยังไปไม่สุดเลย
ดูก่อน
ไปขวาก่อนนะครับ มีอะไรไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ย เป็นหน้าต่างเลยเฮ้ยข้างหน้ามีกระพริบกระพริบ เฮ้ยมีเสียงนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย
พี่นัน
พี่เกือบโดนดึงพี่เกือบโดนดึงเราจะระวัง
เหี้ยตกใจ
ตรงนั้นตรงนั้นมันผีมันจะดึงผีมันจะดึง เออชิบหายแล้ว
ระวังหน้าต่างด้วย
ไอ้ชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะเกือบโดนดึง
ดูดังด้วยนะดูดังด้วยนะ
เฮ้ยนี่เออกุญแจกุญแจที่เราได้เอามาไข อ๋อไม่ต้องไขกุญแจได้ป่ะมา โอ้โหห้องอะไรวะเนี่ย
อ๋อพี่ผมวาร์ปมาไหนไม่รู้
ห้องใช่พี่ก็หวามาเอาน้องไปคนละที่กับพี่เหรอโอเคนึกว่าอยู่คนเดียว
อุ้ย
ไหนอะทำไมน้อง
ดูดิอะไร
เหี้ย
ไม่วาร์ปไป
เนี่ย
อะไรวะเนี่ย
สักที
สี่มือ some seem like something can be can test
เอาดอกไม้ไปไหมเพื่อน
เอ้า พี่มีคนเสียคนนึง
ใครเสีย มาอยู่ด้วยกันพร้อมกันสี่คน
อ๋อ
<laughs> มันตกมาจากไหนวะ
มาอยู่ด้วยกันพร้อมกันสี่คนตรงมือนั่นน่ะ คือเราต้องรวมมือกัน มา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 
เอามือนี้แล้วกัน
โอเคพี่เอามือสีแดงนี่เลือด
เอามือดำก็ได้น้องมือดำ
พี่อยากเป็นแสงสว่างมา
<laughs> น้องสีดำ
ขอเป็นแสงสว่างก็ได้สีขาว สีแดงมันดูสยองไหม
พี่นันเอ้ยพี่นันขาวพี่นันขาวใคร
บนเห็นแล้ว
เออ ใช่หรือเปล่าวะแต่ลองลองขึ้นมาดิใช่ไหม
ข้างบนพี่นันเห็นข้างบนไหม
ขึ้นมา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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นนานแล้ว
โอเคโอเค ใช่ปะ มันใช่ไหมเนี่ย คงจะไม่ใช่ทุกคนมาทางนี้
อะไรอ่ะ
โอเคมาทางนี้มันเป็นประตู
อุ้ยทำไมมืดลง
มืดลงอีกเหรอ
เอาตรงนี้มีทางไปพี่
อ่าอะไรอะ per check
พี่นันตรงนี้มีทางไป
เอาพี่นัน
พี่นัน
check out โอเคโอเคมันบอกให้เช็ค โอเคทางนี้
เฮ้ยเหี้ยเชือก
มั่วไปเรื่อยแล้วเราอะเนี่ยบอกเลยมั่วมาก Search for hidden item เอ่อหา
เริ่มหมด
item ที่หายอยู่นะบนมือเหรอ เอามันบอกว่าให้หา item บนมือเหรอ
พี่นัน
โอ้ยเฮ้ยคิว
ไป เฮ้ยผีผีเพื่อนตายแล้วพี่นันเพื่อนตาย
มีเสียงมีเสียง เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมี item บน ตรงไหนวะมือไหนอะเพื่อนเอา
พี่เพียตาย
วางสี่มือก็แสดงว่าสี่ชิ้น
ไม่ใช่มันบอกให้หา item ใน
ระวังผีด้วยเมื่อกี้
พี่นัน
มีผี
พี่นัน
เฮ้ยผีอะไรอะเมื่อกี้เห็นตัวเล็กๆ To match
มันมีสี่มือแสดงว่าเราต้องเอาสองมือ
the hand item to match the hand item to match the hand
พี่นันพี่นัน
ว่าว่าว่า
พี่นันผมว่าเราเริ่มหนักแล้วนะพี่
หนักแล้วเหรอ
ใช่
พี่ต้องหาไอเทมนึง
เริ่มมั่วกันหมดแล้วทีนี้
ไม่ไม่ไม่แสดงว่าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เราเราไปต่อเราไปต่อ
ตอนแรกไม่มั่วนะแต่ที่หลังพี่
มันไม่ใช่นี้เราต้องไปหาข้างหน้า เป็นไอเทมที่
สี่มือสี่เทมหรือเปล่าพี่นันสี่มือสี่เทม
พี่หลังๆเราเริ่ม
เสียงมันมาปะรีบวิ่งไปมันยังไม่มารีบวิ่งไป โอเคทุกคน หลอน ตามพี่มานะพี่จะว่าวิ่ง
ไม่ชอบใช้ตะเกียงเลยมองแล้วไม่ค่อยเห็น
เริ่มมั่วแล้ว
วิ่งอะไรอ่ะเอา
หัวกะโหลกเก็บได้ไหม
อุ้ยตัน
อุ้ยพี่เจอพี่เจอพี่เจอหัวกะโหลก พี่เจอหัวกะโหลก ระวังระวังอ้าอ้า โอ้ยทำไมต้องกัดกูเนี่ยมันกัด
ไอ้ที่อ้าปากด้วยอีเวน
โอ้โห
กูมันกัดพี่มันกัด โอ้ยไอ้ที่พี่หายหมดเลยไอ้ที่พี่หายหมดเลย
มันกัดนอน
โอ้ my god
ไปเอาที่เดิม
เดี๋ยวที่เดิม
พี่ไปเอากะโหลกใหม่พี่
อ๋อเดี๋ยวนะ
แต่ยัง
item หนึ่งอันคนละ hand หรือเปล่า
หาหัวกะโหลก
item หนึ่ง item อาจจะวางคนละมือ
เฮ้ย ใช่ใช่
เฮ้ยมาแล้ววิ่งทุกคนวิ่งวิ่งวิ่งกลับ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  กัดมึง มาแล้วมาแล้ว เออ ใช่ใช่หา item มาใส่ในมือใช่ใช่ใช่
คืนนี้กูนอนไม่หลับได้เลยอีสัตว์
พี่ก็ว่าพี่ว่าอย่างนั้นแหละ
เออคืนนี้ผมว่า
มันบอกว่า พี่ว่าใช่แหละทุกคน
มันมามันมา
เฮ้ยใช่ปะฉันมองไม่เห็นอะ เดี๋ยวพี่พี่มาทางนี้นะอย่าเพิ่งมาตามมานะพี่พี่มาคนเดียวก็ได้มันน่าจะ เพราะพี่รู้ item อยู่ไหน เฮ้ยพี่เจอ item แล้วพี่เจอ item แล้วพี่เจอ
รออยู่นี่แหละเรา
item แล้ว เก็บ item มาปุ๊บถอยกลับเร็วถอย
นั่นเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเสียงเท้า
กลับอีคิวระวังมีผีนะ อีคิว
มันมาแล้วปิดตา
ปิดตาทุกคนจะปิดตา
ให้นมา
พี่ไปแล้วพี่ไปแล้วยังไม่มีอะไรใช่ปะ
เร็วมันมีผีดักอยู่น้องตายแล้ว
เออเฮ้ยไปอย่าเพิ่งมาพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
พี่ มี พี่นัน
ไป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 เดี๋ยวพี่เอา item มาใส่มือมัน
มีคนใน มีคนใน stream บอกพี่นันมีคนใน stream บอกว่า
กะโหลกน่าจะเป็นสีขาว สีขาวเฝ้าพี่นั่น
ไม่ใช่อ่ะ โอ้สีขาว
นี่ไง
พี่นันมีคนบอกใน stream บอกว่า ถ้าถ้าเราเก็บของผีจะมาหาเรา
เฮ้ยแสดงว่าต้องหายครบสี่มือไปเร็ว พี่ว่ามันต้องหายหายครบสี่มือ
ใช่ใช่
ใช่
ต้องมีตัวล่อให้คนเก็บด้วยพี่
ตามมา
ต้องให้คนเก็บล่อตัวล่อต้องตาย
ทางขวามือมันมีเสียงเหมือนมีเสียงพี่วิ่งมาซ้าย พี่วิ่งมาซ้ายเลยนะคราวเนี้ย คือเราเราแยกกันหาเลยก็ได้นะมันมีสี่มือพี่เจอแล้วพี่เจออีกหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเจอ
พี่เจอห้องห้องซ้ายอีกหนึ่งนะ ห้องขวาพี่ทำเอาไปแล้วนะ
เก็บของ
กูเจอแล้วกะโหลกดำ
เก็บของ
เฮ้ยเสียงผีผีผีถอยถอยถอยมันมามันมา เฮ้ยชิบหายแล้วมันตามมาทันไหมเนี่ย ทางนี้มันตันนะเนี่ยเอาโอ้ อีกแล้ว โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
อ๋อทำไมผมรอดอ่ะพี่
มาคนเดียวพอ พี่โดนเลย
อ๋อมันจะฆ่าคนที่มีกะโหลกพี่
ไปหยิบกระโหลกมาไปหยิบกระโหลกมาเร็วอีคิวได้ได้กระโหลกมาอีกแล้ว
น้องเอากระโหลกมาแล้วน้องเอากระโหลกมา
สวยสวยสวยสีดำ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  โอเคโอเค
เอาวางสิเออ
อะไรนะอะไรนะมันจะฆ่าคนที่มีกะโหลก
พี่นันพี่นันผมรู้แล้วผี
ไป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 
ใช่ใช่ใช่คนที่ไม่มีกะโหลกมันไม่ฆ่าผมอ่ะมัน
ช่วยกันหากระโหลกช่วยกันหากระโหลก
โอ้โหมันมีกันทุกคนอะกะโหลกอะถ้าเกิดไม่มีก็แบบโอ้โห
มันไม่ฆ่าผมแต่มันฆ่าพี่นันอ่ะ
มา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 อุ้ยอุ้ย
พี่นันมากะโหลกสีเทา
มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ว่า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 
พี่พี่มาสีเทาพี่ผมอยู่สีเทา
ไม่ไม่ไม่หยิบหยิบมาเลยหยิบมาเลยหยิบมาเลยเราต้องแยกกันหาไม่งั้นมันช้า ตอนนี้ได้สองอันแล้ว
ใช่น้องเจอสีดำเมื่อกี้น้องวิ่งไปทางไหนไม่รู้วิ่งมั่วเจอ
สีดำเจอทางไหน
เจอเดินตรงไปข้างหน้าเมื่อกี้ก็เจอเลย
แต่ทางซ้ายไม่ใช่นะทางซ้ายไม่ใช่เดี๋ยวงั้นพี่วิ่งขวา อุ้ยมันมาอีกแล้วอีคิววิ่งถอยถอยมาถอยมา
ผีมันผีมันฆ่าแต่คนฆ่าคนที่มีกะโหลกนะคนที่ไม่มีมันมัน
มีมีมันก็ฆ่า
มันมาแล้ว วิ่งคิว
มาข้างหลังเหรอคิว แสดงว่าทางนี้ไม่ใช่
เออใช่เมื่อกี้น้องยินเสียงมันตึกตึก
พี่มารับหน่อยผม
ตอนนี้เราเหลืออีกสองกะโหลกพี่นัน
น้องเอากระโหลกแล้ววิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
พี่ผมลืมทางพี่
กะโหลกเทาและกะโหลกลายลาย
เอ้ยกระโหลกแดงนี่เอาไปยังอ่ะ ยังใช่ปะ
กะโหลกแดงเหรอไม่มีน่ะ
โอเคโอเคพี่ได้กระโหลกแดงมา
พี่ผมลืมทางพี่ ผมลืมทางพี่
ลองวิ่งกลับมาเลยลองวิ่งกลับมาเจอทางน่าจะเจอทางแหละ
ผมยังไม่เก็บกะโหลกสีเทาอยู่ไม่กล้าเก็บ
เก็บมาน้องต้องช่วยกันเดี๋ยวไม่ผ่านนะอ้า ผีอยู่ที่พี่แม่งเดี๋ยวนะมันมันมาหลังพี่ได้ไงอ่ะ
เก็บแล้ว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 
ไม่ไม่มันมาหลังพี่ได้ไงไม่รู้
เก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บแล้วเก็บเหี้ย
น้องรีบรีบไปช่วยกันหาดินะครับ
ตายไปเก็บกะโหลกไม่ผม
ชิบหายแล้ว เหลือเหลือแค่ทางขวากับทางซ้ายทางกลางอีคิววิ่งทางกลางไปแล้ว ทุกคนรีบไปเร็วรีบไปช่วยกันเก็บดิ
กระโหลกผีไม่ต้องกลัวนะผีผีผีมันไม่ฆ่าคนนะมันฆ่าคนที่มีกะโหลกอย่างเดียว
เอาอีคิวอยู่ไหนอีคิวไปทางซ้ายสุดกับขวาสุดนะหัวกะโหลกสองอันนี้มัน
เหลือสีเทาเหลือสีเทาก็ไอ้สีแดง
อีคิวได้ได้มาแล้วเหรอ
สีเทาผมเก็บ
ไปน้องได้แล้วไปเลย
ดีมากดีมากดีมาก
เหลือสีแดง
โอเคเหลือสีแดงไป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 น้องพีทน้องพีททำอะไรอ่ะน้องพีทนิ่งเลยอ่ะ
งั้น มีตัวล่อ
เหลือสีแดงทางขวา
พี่พี พี่พีไม่ไปไหนเลย มันไม่ได้ช่วยกันมันโดนอยู่สามคน
เดี๋ยวพี่ไปทางขวาเอง ทางขวามันเหลือเหลือแค่ทางขวา ตอนนี้เหลือทางขวา โอเคโอเค
ตอนนี้เขากำลังซีเรียสเขากำลังซีเรียสกันอย่างอยู่อย่างเมามัน
เออ
อย่างนี้ยังไง
เก็บก่อนเก็บก่อนพี่ได้ละ เออจะกลับยังไงนี่แหละจะกลับยังไงอีก
เจอกระโหลกดำอีกแล้ว
เขาเขากำลังจะใส่เดี่ยวกับผีโดยการต่อยปาก
เรื่องหนึ่ง จะกลับยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
<laughs> เฮียไอ้แม่งบิวอารมณ์ใช่ไหมเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีมาเหรอผีมาข้างหลังปะ
เขาจะเก็บกะโหลกเพื่อมาปาหัวผี
ตอนแรกพี่โดนข้างหลัง โอเคไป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  ตอนแรกโดนหลอกอะโอเคน่าจะครบแล้วเราน่าจะผ่านได้นะตอนนี้
เขาไม่ได้เก็บกะโหลกมาเพื่อทำพิธีนะเขาเก็บไว้ปาหัว
มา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 พี่พี่นี่ได้แล้วสีแดงอีคิวอยู่ไหนพี่ใส่ได้แล้วนะ
ท่านหนึ่งกำลังไป
โอเคพี่ใส่ได้ละ
มาละ กูตายแล้ว
เอา ยังไงต่อ
มาแล้ว
ใส่ครบใส่ครบแล้วไงต่อ
ไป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 ครบแล้วเรามานี่ น่าจะเข้าประตูนี้ได้แล้วไปคิวมาเอาประตูนี้เข้าได้แล้วโอเค
นี่ไง
ควรจะเช็คอะไรอ่ะ
เอากี่คนอ่ะ
เอ้าตันอีกแล้ว
อ๋อไปได้แล้ว ผ่านแล้ว
โอเคโอ๊ตโอผ่านแล้ว เออโอเคตอนที่สอง
เราเล่นอันนี้ให้จบก่อนไหมพี่นายแล้ว
ตอนที่สองผ่านแล้ว
เอ้า